สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ หวยรัฐบาลนะครับ หวยรัฐบาลของวันที่ หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ หวยรัฐบาลก็คือเลขจากรัฐบาล เอาขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้ลูก ขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้ ไปอยู่ข้างหลัง ไปอยู่ข้างหลัง นี่ที่นั่งหนูอยู่ตรงนี้ เออ ตรงนั้น เออ อยู่ตรงนั้นแหละ อ่าข้างหลังอ่ะจะมาทำไมเล่า ว่าคนกำลังทำงาน ครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะ <coughs> มาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ รอบที่แล้วเข้าแบบจัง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 เลยนะครับ เข้าแบบจังๆเลยนะ ให้สามกับสี่มาสามสี่สี่สามเลย อ่าจับคู่กันด้วยเนาะอ่าขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีดวงดีนะส่วนท่านที่จับไม่ถูกก็ สู้ๆต่อไปประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ อ้าววันนี้มีอะไรมาฝากบ้างมาดูกันเลยนะ อ่าครับเอาขึ้นมาอีกแล้วพ่อบอกว่าไม่ให้ขึ้นมาโอ้ยอยู่คนละที่อุ้ยอยู่ข้างหลังก็ได้ อ่าข้างหลังก็โต๊ะว่างอยู่ โอ้ย อ่า เดี๋ยวนะครับสักครู่นะ อ่ะชมกันเลยดีกว่าครับ อืม <coughs> แปดกับเก้านะครับ ไปนั่งข้างหลังลูกนั่งข้างหลังอืมนั่งตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นอะไรไปล่ะอ่ะ อืมตรงนั้นแหละ เออตรงนั้นแหละ เข้ามา อืม อ่าตรงนั้นแหละนั่งตรงนั้นแหละ แปดกับเก้านะครับศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะชุดวินนะครับชุดวินก็สวยนะ แปดเก้าศูนย์นะเด่นความจริงนะมันมีแปดเก้าศูนย์เด่นนะครับ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่งแปดสองแล้วก็แปดแปดนะครับระวังเบิ้ลด้วยนะ เก้าศูนย์เก้าสองเก้าสามเก้าเก้าระวังเบิ้ลด้วยนะครับ รอบนี้มีมีมีราง มีมีเซนส์บอกว่า กลัวจะมาเบิ้ลนะประมาณนี้ศูนย์ศูนย์ด้วยนะอืมศูนย์ศูนย์ด้วยแปดเก้าศูนย์นะครับประมาณนี้นะครับชนชอบค่อยนำไปใช้ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ จดทันเนาะจดทันอยู่เนาะ ครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เฮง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 นะครับวันนี้ มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับมีเท่านี้ ก็แล้วกันนะครับมีเท่านี้ ก็แล้วกันนะครับโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ